สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition วันนี้ก็จะพามา ชมเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ รอแป๊บเปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วย สักครู่ครับ ขอเปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อน โอเค เซิร์ฟของผมจะเป็นเซิร์ฟของ Lead.cc นะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งครับ โอเค มีเมลเยอะนะณจุดๆนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์หลายเซิร์ฟเวอร์ซะด้วย นะครับส่วนมากก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับที่เล่นบ่อยนะครับ โอเค เมื่อไหร่จะมา โอเคมาแล้ว เซิร์ฟเวอร์ job running เร็วดีครับ เราตัดริบบิ้นเหรอ โอเคนะครับ ก็ Open Minecraft กันเลย นะครับ อย่ารอช้า เร็วดิ เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอเคมาแล้ว เลจุดซีซีนะครับ โอเคเอ้ยจ้าไอ้จ้าโอ้โห ลืมเลยครับในจุดนี้ ลืมไปเลย เปลี่ยนชื่อเล่นเกมอีกเกมหนึ่งนี่ว่า โอเคนะครับ เข้าใหม่เข้าใหม่นะครับรอสักครู่ เป็นชื่อเดิมของเรานะครับ อาจารย์ ลาคู525โอเคครับ เข้าเลย โอเคมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ทำได้ไม่นานนะ ก็ต้องการอบ ประมาณ 4-5 คนนะ ช่วยมาดูแลหน่อยนะครับ สองช่องนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะ แต่2ห้องนี้เปิดแล้วสำหรับ PVP นะฮะ โอเคกลับ spawn ก่อน โอเคนะครับ จึ๊ด โอเค นะครับแล้วก็ผมมีวางแผนว่าจะทำสวนสนุกนะครับ น่าจะดีอยู่อะโอเค ก็จะมีที่ต่างๆนะสำหรับคนปกตินะครับ ให้ไปขุดป่าดำน้ำอะไรได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเซิร์ฟกากๆเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ มีอะไรดีนะครับ ก็เดินไปไหนมั่วได้หมดนะครับ โอเคมันก็ไม่มีอะไรมาก อะไรอยู่ข้างบนอ๋อ โอเคครับขึ้นไปเหมือนเดิม เอ้ยไปกด spawn ดีกว่า นะครับเอ้ยเจ๊เอ้ย โง่หรือเปล่าเนี่ยไม่บินขึ้นไปเลยวะ โอเคครับ นี่ง่ายสุด โอเค spawn โอเคครับ ก็เป็นเซิร์ฟเน่าๆเซิร์ฟหนึ่งนะ ก็ช่วยกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวบอกใต้คลิป โอ้ไม่ต้องใต้คลิปหรอก บอกในคลิปนี่แหละครับ โอเค งั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นะครับ โอ้ย เท่เลยนะจุดนี้ บ๊ายบาย